สืบทอดเจตนา
สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพร จังหวัดอุทัย หน้าห้วยขา แข้ง สองมือเจ้าเคยฟันฝ่า อีกสองขาเจ้าเคยย่ำไป ลัดเลาะสมทุมพุ่มไม้ ตะเวนไพร ให้ความคุ้มครอง ดูแลสารทุกข์สารสัตว์ในป่ารกชัฎหลังห้วยลำคลอง ดวงตาของเจ้าลุกโชนเสียงตะโกนของเจ้าก้องไกล บัดนี้เจ้านอนทอดกายจากป่าไปด้วยหัวใจกังวล วาจาของเจ้าจริงจัง มีพลังเหมือนดังมี
เพียงข้ามวันเท่านั้น หลังการจากไปของพี่สืบ คนรักป่ากลุ่มหนึ่งที่เคยรู้จักและใกล้ชิดกับสืบนาคเสถียรมาก่อน เขาถ่ายทอดสำเนียงจากความปวดร้าว แล้วเล่าออกมาเป็นทำนองเพลง
ป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพร จังหวัดอุทัย หน้าห้วยขา แข้ง
มีอยู่ประโยคนึงในเพลงนะคะ ที่บอกว่า คุณสืบเนี่ยเป็นบทเรียนการตายครั้งนี้เป็นบทเรียนของกรม ป่าไม้
กรมป่าไม้ครับ
อันนี้หมายความว่าไงคะ
เจ้าหน้าที่ที่ดีคนหนึ่งนะครับที่มีความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยวแล้วก็เสียสละ คือแกมีความ เป็นพลเมือง แกพยายามที่จะเป็นพลเมืองที่ดีเป็นข้าราชการที่ดีเป็นนักอนุรักษ์ที่ดี แต่ว่าในระบบแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ สิ่งที่ได้ไปเห็นสิ่งที่แกตั้งใจและมุ่งมั่นไว้มันอาจจะ ตีบตัน ถ้าแกยังอยู่ในสภาพเช่นนี้ นั่นก็หมายถึงเสียงสะท้อนจากข้าราชการระดับล่างสู่ข้าราชการในระดับสูงในกรมป่าไม้ มันไม่ใช่นะสิ่งที่พวกคุณทำ กับ ตำแหน่งหน้าที่กับคนอย่างสืบนาคเสถียรทำนะมันคนละ มันวัดกันไม่ได้เลย นะครับ ข้าราชการเล็กๆนั้นบางทีเขาน่าสงสารแล้วก็
คุณยืนยงโอภากุล
แต่ในขณะที่ข้าราชการ
ได้ให้สัมภาษณ์ทีมข่าวบันเทิงช่อง
เล็กๆขึ้น
5 ในวันแรกที่เริ่มอัดเสียงเพลงสืบทอดเจตนา
หรือว่าข้าราชการในระดับสู อาจจะมอง
ซึ่งรายการของเราต้องขอขอบคุณมายังฝ่ายข่าว
รวมไปถึงนักการเมืองที่เข้ามากินตำแหน่งใน
และคุณศศิธร ลิ้มศรีมณี
เรื่องเกี่ยวข้องกับ
ที่ได้ไปสัมภาษณ์ในวันนั้นไว้ณที่นี้ด้วย
เรื่องราว อาจจะเพิกเฉยอาจจะไม่สนใจ
สำหรับเทปที่ได้นำแพร่ภาพในรายการของเราวันนี้
ก็ เอาเอกสารเข้าไปเพื่อที่จะ present ให้กับ เจ้าหน้าที่ทางการเมืองที่มีความรับผิดชอบ ต่อบ้านเมืองในประเด็นนี้นะฮะ แต่ก็ได้รับการเพิกเฉยไม่สนใจใยดี จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ แกต้องตัดสินว่า เมื่อชีวิตนี้ฉันอยู่แล้วฉันทำไม่ได้ขอให้ดวงวิญญาณฉันอยู่แล้วก็เป็นผู้ที่พิสูจน์ต่อไปเลยว่า มันต้องมีทาง
ค่ะก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณแอด มีการช่วยเหลือในการรณรงค์การรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือว่าป่าไม้ที่ห้วยขาแข้งนี่นะคะคิดว่าปัญหาที่นั่นนี่ร้ายแรงหรือว่าน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็มีการลอบสังหารเจ้าหน้าที่นะครับไป2 คนเมื่อธันวาปีก่อนนู้นซึ่ง ก็นำมาสู่ การจัดกิจกรรมเพื่อหารายได้ไป เป็นกองทุนสวัสดิการนะ ปัญหาในห้วยขาแข้งนั้นเป็นปัญหาที่ไม่แตกต่างจากปัญหาในวนอุทยานอื่นแต่ว่าห้วยขาแข้งยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยไม้และสัตว์ป่า มีการลักลอบเข้าล่าสัตว์ป่าแล้วก็ตัดไม้อยู่เป็นประจำ จากรายการส่องโลกก็ดีอะไรที่ถ่ายทำมาก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆนะแล้วก็นโยบายของกรมป่าไม้เองหรือว่าของ กระทรวงเกษตรก็ดีนะยังมีขั้นตอนบางอย่าง ที่มันล้าสมัย คงจะต้องทบทวนปัญหานี้แล้วก็แก้ไขใหม่นะครับเพื่อให้พนักงานในระดับที่อยู่ในพื้นที่นั้นก็มีกำลังใจด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรที่เป็นแรงผลักดันให้อุดมการณ์นี้มันยังอยู่ต่อไปไม่งั้นก็จะเลิกกันหมดแล้วจะหาคนดีๆทำงานให้กับบ้านเมืองไม่ได้เลย
การตายของคุณสืบนี่นะคะหลายเสียงบอกว่า อาจจะมี การถูกบังคับให้ฆ่าตัวตายอันนี้คุณแอดคิดว่ายังไงคะ
ไม่มีการบังคับหรอกครับ ที่ผมตอบได้ในฐานะที่ว่า เคยสัมผัสกับแก มันเป็นเรื่องที่ ลูกผู้ชายคนหนึ่งจะต้องตัดสิน ด้วยตัวเองแล้วก็ไม่มีการบังคับ จดหมายที่แกเขียนไว้ก็ไม่บอกว่าไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้น แกตัดสินใจด้วยตัวแกเองมีแต่จดหมายสั่งงานให้ลูกน้อง
ค่ะ
ดวงตาของเจ้าลุกโชนเสียงตะโกนของเจ้าก้องไพร บัดนี้เจ้านอนทอดกายจากป่าไปด้วยหัวใจกังวล วาจาของเจ้าจริงจัง มีพลังเหมือนดังมีมนต์ นักสู้ของประชาชนจะมีกี่คนทำได้ดังเจ้า สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้ารักษาพงไพร จังหวัดอุทัยหน้าห้วยขาแข้ง สองมือเจ้าเคยฟันฝ่า อีกสองขาเจ้าเคยย่ำไป ลัดเลาะสมทุมพุ่มไม้ ตะเวนไพร ให้ความคุ้มครอง ดูแลสารทุกข์สารสัตว์ในป่ารกชัดลำห้วยลำคลอง ขาแข้งเหมือนดังขาน่องขาเจ้ายำน้ำความลมเย็น สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนข้าราชการไทย ถือประโยชน์ของชาติเป็นใหญ่ถึงตัวจะตายไม่เสียดายชีวา สืบนาคะเสถียรเป็นบทเรียนของกรมป่าไม้ หัวหน้าสาพงไพรจังหวัดอุทัยหน้าห้วยขา แข้ง เช้าวันที่1 กันยา ในราวป่าเสียงปืนกึกก้อง หยาดนี้ล้วนน้ำตานองจากข่าวร้ายกลางป่าอุทัย วิญญาณเจ้าจงรับรู้คนที่ยังอยู่ยังยืนหยัดต่อไป สืบเอ่ยหลับให้สบายเจ้าจากโลกไปนี้ไม่สูญเปล่า สืบเอ่ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า สื บเอ้ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า เสืบเอ้ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า เสืบเอ้ยเจ้าจากไป ไม่สูญเปล่า